สวัสดีพี่น้องชาวช่อง เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม ภารกิจของเราวันนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูทีมงานรถดั้มกันหน่อย รถดั้มของใครก็ของทีมงานผมนี่แหละ สองคัน เอามา วิ่งร่วมกับ รถ แมคโครของ เสี่ยชาติรถเกี่ยวซิ่ง
บ้าบ้าคือว่าน้องคนไทย
ทีมงาน
บ้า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 อีกแล้วนะ
เอา ไปทางไหนอ่ะ
ไปแต่ไทยขึ้นแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
สองสามรอบต้องให้ขุด
เหรอเขาไม่ให้ขุด
นู่น
โอ้ ไปมาไปมาเสียเที่ยวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวดูดูลูกพี่อะไร
ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีลูกพี่
โอ้สบายดีครับ
โอ้โหรถเงาวับเลย
ไม่ธรรมดาครับ
ฮะ
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาเหรอโอ้โหนี่คันอะไรเนี่ย
<laughs> นี่ครับแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่
ครับผม
นี่ซื้อเองใช่ไหม
ครับต้องลงทุนครับ
<laughs> โอ้แสดงว่ารัก
ลงทุนครับ
ลงทุนสองคนนั้นลงทุน
รถจริงๆครับผม
ครับ
ไอเราขับเนี่ยไม่เคยลงทุนซื้ออะไรเลย
ครับเจ้าของเคยอาบน้ำเปล่าครับ
เจ้าของยังไม่อาบน้ำเลยอ่ะ
ยังยับ ครับผม
โอ้โหไอคลิปไอคลิปรถไอ ลง TikTok อ่ะโอ้คนดูเกือบแสนอ่ะ
เหรอไอ้ไอ้ที่ว่านั่นนะ
ไอที่ว่าจะเฉียวมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอไซค์นั่นน่ะ โอ้
เกือบแสน
เสร็จเลย
เกือบเลยเนาะโอ้มันมาเร็วจริงเอาเปิดคอทางอะไรเห็นมานานแล้วหาแล้ว
เด็กน้อยอย่างนี้แหละเด็กน้อยมัน
มันขับมันขับมันขับขับเงี้ย มันขับแล้วล้วงกระเป๋าข้างหนึ่งอะ
ผู้หญิงด้วยผู้หญิงด้วยอ่ะ
ผู้หญิงอะครับโอ้ตาย
ผู้หญิง
เราคอทางแล้วเราเนิบขึ้นเนาะ
โอ้นี่ถ้าชนกลางลำเลยเนี่ย
อืมโอ้นี่ขัด
ชนก็
แว็กซี่แว็กซี่อ่ะ
แวะครับ
โอ้ดูดิ
ก็ ก็เมื่อคืนก็เลิกงานแต่วันก็ไปซ่อมบำรุงเชื่อมเชื่อมอะไรระบบ
อืมนั่นแหละ ผมไม่ได้ดูแลก็ดูแลไปอันไหนควรแล้วแอร์
ครับผม เอก็ก็เย็นอยู่พี่
ไม่ใช่มันมันมันออกนี่ยัง
ก็ยังยังไม่ให้ออกเลยพี่
ยังไม่ออกใช่ไหม
แล้วแล้วแต่จังหวะมันแล้วแต่อารมณ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแก้ไขอะไรสรุปแล้วไปทางไหนอีกอะ
ครับ เดี๋ยวไปบ้านไทยเลยครับพี่
ที่เดิม
ครับที่เดิมเราครับข้างวัดนะพี่
กลางวัด
ไปตรงนั้นแหละดินมีจุดจุดเดียว
อ้าวแล้วแล้วที่นี่จะเป็นอะไร
ตอนแรกให้ขุดมาพอมาถึง
มันไม่ได้ขุด
ไม่ให้ขุด คิดดูพี่ผมมาสองวันแล้ว
อ้าว เออเนี่ยมันมันเก้าโมงเลยยังไม่ได้ขุดเลย
ไปพี่ไปที่เก่าเนาะ
ไปไปไป
ไปไปเราต้อง
แล้วรถแมคโครก็ยังอยู่ไหน
แกแกกลับวนไปแล้วพี่
วนกลับไปแล้ว
ครับผม
เออเอาไป
ไปพี่ไปขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
<coughs> อืม เดี๋ยวต้องวนกลับ ย้ายไปที่เดิมครับ เสียเวลาเลยครับผมเสียเวลาย้าย ย้ายไปย้ายมาเลย การสื่อสารยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับผมย้ายมาอีกที่หนึ่งนี่ระยะทาง กิโลล่ะ เกือบสิบ เกือบเอ่อเรียกว่าเกือบสิบห้ากิโลอ่ะ <coughs> แต่ก็ เดี๋ยวต้องย้ายไปที่เดิมนะครับที่เดิม ไปเดี๋ยวเราไปหน้างานอีกที่ที่เดิมครับผม เอาถึงจุดหมายแล้วครับผม จุดนัดพบของทีมงานเราครับ ทีมงานรถขุด เสียชาติครับผม เสียชาตินี่มีทั้ง รถเกี่ยวมีทั้งรถแมคโครครับ แล้วก็เทรลเลอร์ คันสวยๆคู่ใจคันนี้ครับผม ออกมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองครับ พอดีแมคโคร เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ของเราเนี่ยติดขุดโคกหนองนา โดยรถดำว่างสองคันก็เลยมาวิ่ง วิ่งร่วมกับ ทีมงาน พิชาตินะครับพิชาติ แมคโครโคมาสุครับผม พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยว ได้ชมนะได้ชมทีมงานของเราครับผม
นี่ใคร
รวมทีมงานแล้วอ้าวพี่สวัสดีครับ
ทีมงานอันตราย หวาดเสียวทั้งนั้นเลย
วันนี้กี่เที่ยววันนี้
ยังไม่สักเที่ยวเลยพี่
ลงตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เอ่อหาเจ้าของที่ก่อน
อ๋อเราเจ้าของที่นะ เอาแนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไร
สวัสดีครับอ๋อยครับผม
อ้อยอ้อย
ครับผม
อ้อยหรืออ้อย
อ้อยก็ได้ครับ
อ้อยเอา
ครับ
นี่
สวัสดีครับผมชื่อน้ำครับ
ฮะ
ชื่อน้ำ
แหนม
น้ำแหนม
<laughs> แหนมแหนม
ชื่อ ชื่อแต่ละคนหวานแหววครับ
แหนม โอ้โห แหนมขับรถของเจ๊แคทบ่
ครับผม
อืมนี่พี่อ้อยขับเดก้านี่
ของ ครับผมของเสี่ยนุ้ยครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
โอ้ขัดเสลี่ยมเลยนะ
ครับ เอาจนเอี่ยมเอาจน
<laughs> เออ
ขับ
เงาครับ
เอ็มเลย
ไม่ได้ฝุ่นเยอะ
ฮะ ฝุ่นเยอะมากเลย
ข้างนอกดูไม่ได้ข้างในเอาดีไว้ก่อนครับ
อืม นะมานะเออใช่ใช่
ข้างในไว้ก่อน ข้างนอก
ใช่ครับ
อืม
ต้องสะอาดไว้ก่อนใช่
เอาตอนนี้ทีมงานเราอยู่ที่อะไรบ้าน
บ้านตาไทย
บ้านตาไทยตอนนี้ก็นี่ใกล้ๆกับ
ไก่บ้านนี่แหละ
น้องตาไทยนี่ครับผม นำโดย เสียชาติรถเกี่ยวซิ่งแหม